ครับ ตัวนี้เป็น คันไดว่า ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 15 ปี ครับผมเดี๋ยวเราจะมารื้อกันครับ รื้อยาง เลข2รื้อเอายาง EVA ออกแล้วก็รีซีด ครับผม เราจะให้เหลือแต่แบงค์เปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ ว่าวิธีจะเอายางออกเนี่ยเขาทำกันยังไงครับดูไปชมกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกก็นี่ครับต้มน้ำให้เดือดเลยครับ แล้วก็ เอาไปลวกเอาไปจุ่มครับ ให้น้ำยา เคลือบคันเขามีความอ่อนตัวครับ ครับแล้วเราก็ค่อยจุ่มแล้วก็ เอาน้ำลด ให้ยางมีการยืดตัว ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ออก แล้วก็เอาผ้าครับจับแล้วก็ค่อยๆหมุน โอเคเริ่มออกมานิดนึงแล้วครับ ทำไปเรื่อยๆครับนะ ครับ ส่วนบนเริ่มออกแล้วนะฮะเหลือส่วนนี้ เหลือส่วนนี้ที่ยังไม่ออกครับส่วนบนเริ่มออกแล้ว เหลือส่วนนี้ไม่รู้จะติดเขาติดกาวมาหรือเปล่า ตรงนี้จะไม่ออกนะครับตรงนี้เขาติดกาวมาอยู่แต่เราจะเอาออกเลย ก็จะเหลือ ยาง EVA ไว้ ประมาณนี้ฮะตรงนี้ก็จะเหลาออก จับได้ก็ตรงนี้ฮะ ก็จะออกมาส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะต้ม ออกให้หมด เราจะให้เหลือแต่แบงค์เปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาบิ้วกันทีนี้ ครับผม ตอนนี้เราก็จะลวกไปเรื่อยๆเพื่อทำการถอดรีซีทออกนะฮะ ครับเราก็จะค่อยๆหมุนไป ครับไม่ต้องรีบครับมันอาจจะร้อนมือหน่อย ครับถอดยากพอสมควรครับเพราะว่า เขาหยอดกาวมา ครับ ค่อยๆหมุนไปครับ ถ้าไม่ออกก็ลวกไปเรื่อยๆครับให้น้ำยา ละลายครับมันจึงจะค่อยๆออกมา โห ครับก็จะลวกน้ำร้อนได้สักพักหนึ่งมันก็จะค่อยๆออกมาครับเนี่ย กาวละลายน้ำยาเคลือบคันละลาย ก็จะหมุนออกมาได้ ตัวนี้แกนเขาใช้ พวกแกนกระดาษทิชชู่ครับใส่กาวร้อนทาไว้ ครับลวกน้ำร้อนก็ออกเหมือนกันครับ ก็ค่อยๆหมุน เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดรีซีทอีกทีนึงนะฮะ เพราะว่า ตอนประกอบคืนเนี่ยมันจะมีผลถ้าไม่ทำความสะอาดแกนกลางด้านใน ครับก็จะเหลือ ยาง EVA อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะลวกต่อครับ จะเอาออกเหมือนกัน ครับตรงนี้มันลวกยางไม่ออกนะครับ ครับผมลองลวกแล้ว ลวกหลายนาทีอยู่ บิดยังไงก็ไม่ออก ครับ เดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวลวกไปครั้งสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ออกไงเดี๋ยวผมจะ ตัดทิ้งครับผม แล้วก็เดี๋ยวสั่งยาง EVA มา ครับส่วนยาง EVA เนี่ยสั่งร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไป สั่ง Lazada หรือ Shopee ครับก็มีนะฮะเดี๋ยวเราหมุนครั้งสุดท้ายครับ ถ้าไม่ออกไงเดี๋ยวเราตัดทิ้งครับ ก็เราเอา ตัวด้ามแล้วก็รีซีทออกแล้วนะครับ เราจะทำความสะอาดด้วยคัตเตอร์ครับ ค่อยๆขูดเนื้อ blank ทำความสะอาด สเปคตัวนี้จะเป็น medium นะฮะ ประมาณเขาเรียกว่า แข็งแข็งอ่อนๆฮะ8 ฟุตครับ ของไดว่า ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้ว ครับเป็นกาไฟรุ่นแรก เราจะ บิ้ว ท่อนล่างก่อน มี2ท่อน เดี๋ยวพวกเนี้ย จะโละออกให้หมดเลย นี่ครับดูความเน่าของมัน เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ จะเปลี่ยนด้ามเปลี่ยนรีซีท แล้วก็ เปลี่ยนด้ามยางแล้วก็ขึ้นไกด์ใหม่ทั้งหมดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหมมันจะสวยไหม ครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆขูดนะ เนี่ยมันจะเป็นรอย ขูดได้ครับไม่เป็นไรครับ ถูไปฮะ เดี๋ยวเราเอากระดาษทรายเนี่ยลงอีกทีนึง กระดาษทรายละเอียด โอเคครับ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอากระดาษทรายละเอียดขัด ทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ครับ ส่วนตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้ เห็นรอยตรงนี้ไหมฮะที่ขูดตรงไกด์ออก ตรงนี้ผมจะใช้สีพ่น เนื้อแบงค์ใหม่ ครับจะเอาสีดำพ่น ครับ ก็จะเก็บรอยโลโก้ไว้ ตรงนี้พ่น ครับ ตรงนี้เป็น forgive ตรงนี้เป็น receipt ข้างล่างจะเป็น ด้ามยาง EVA ครับ โอเคครับ ได้ว่า เดี๋ยวเราจะพ่นสีไปที่เนื้อแบงค์นะครับเราจะใช้ สีดำ ครับสีดำเงาพ่น ครับ พ่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ด้ามแล้วก็ ประกอบรีซีทกันครับ ครับส่วนขั้นตอนนี้เราก็จะมา ปรับเชฟด้ามคันครับ แล้วผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์100นะฮะ ครับกับสว่านมือ ครับแล้วก็เศษแบงค์ครับ ครับค่อยๆปั่นค่อยๆเกลี่ยไปครับ ด้ามเนี่ยมันจะ มีขนาดวงเนี่ยผมจะใช้ประมาณ29 มิล ครับผมค่อยๆปั่นไป ตัวนี้ก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000ครับ ค่อยๆปัดรายละเอียดไป ครับค่อยๆถูค่อยๆปัดไป โอเคครับ ครับก็เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ครับ ผมจะแปลงเป็น คัน ด้ามพุดเดิ้ล ครับเพราะว่าส่วนที่ขาดไป ยางที่ใช้ก็จะเป็นยางตัวเก่านะ ครับเดี๋ยวเรามาประกอบ ด้ามคันอีกทีหนึ่ง ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมาต่อที่คลิปที่2ครับ